ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หลานก็สร้างยอดน้ำนพราชเฮียนเฮียน คอยเตโซแข็งกระผาบมานพังคาย สาธุ หลานก็สร้างยอดนำ
เสียงเล่าดี้เนาะ เสียงดี
นพราชเฮียนเฮี
เสียงเล่าดีให้
ยน คอยนายวิทูลคุมสุวรรณปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหัวขวางกะโยเย็นปานนา
อืม อืม <laughs>
สา ธุ
อืม
หลานก็สร้างยอดน้ำนพราชเฮียนเฮียนละคอยเงินคำไหล กะคอยเงินคำไหลกะลังมามาปานนา สาธุ เป็นต้น ใจสีขาว
อืม
สีสีติติปาพรบวรแวนลาวิเศษอติเลกไทยสี วันนี้เป็นวันดีวันดิถีอามุตตะโศกตกใบนี้แม่นตกไม่จันขันใบนี้แม่นขันไม่แก้วคุณนางขุนแม่นแล้วจึงคอยย่อมาสีสีวันนี้เป็นวันดีสุดขนาดดินตรผัดพร้อมตียางทางหน้าวางขาดโคตั้งเป็นโมโยสอนร้อนสอนร้อนอาทิตย์จอนจันทร์เล็กอ่างการถือมาใช่พุทธปหัสสุกเสาคนว่าได้โศกอุตตมโยกความลับคณาวันนี้เป็นวันราชาพิเศษอาติเลกใจสีเป็นวันดีสุดขนาดหมอประกาศว่าวันนี้เป็นวันเห่าผู้เฒ่าเกิดเป็นสาวก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้หัวขาวจะเกิดดำก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้ เสียง ลมประตู
ลมพัดประตูซื้ออืม
ลมว่าแม่นมือดีวันดีก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้มือนี้เป็นมือสันมือนี้เป็นมือมันมันให้นายวิทูลคุมสุวรรณปลัดอบตหัวขวางมีอายุมันยิ่งกว่าก่อนผาแอนให้เจ้ามีอายุมันยิ่งกว่าแกนจวงจันทร์ให้เจ้ามีอายุมันยิ่งกว่าเครือเขาวันอยู่เขาหลวงไก่ลาดให้เจ้ามีอายุมันยิ่งกว่าอากาศสุนตะวันให้เจ้ามีอายุมันยิ่งกว่าเขากวงน้ำเดือนสี่ให้เจ้ามีอายุมันยิ่งกว่าเสากีลูกสาวพญาแถนพญาพรหมยกฟากฟ้า
<laughs>
มือนี่เป็นมือสง่าข้าอยากเชิญเอาเจ้ามาดฟ้ากะยุกำไฟเหนือข้าอยากเชิญเอานางคำเผือกะยุกำไฟไตข้าอยากเชิญเอานางเอกไข่อยู่หออาสนาคำให้ลงมาซอยคุ้นซอยย่อผ้าขวนเจ้าก่อว่าแม่นมือนี้วันนี้สิบหมอหลวงลุกมาจากผู้เก่าหาสิบหมอเถ่าลุกมาจากผู้หอผู้โฮมให้ลงมาซอยคุ้นซอยย่อผ้าขวนเจ้าก่อว่าแม่นมือนี้วันนี้พระอินทร์ประพรหมเพิ่นไข่พระโอษฐ์วันนี้ถือว่าหายโทษทั้งมวลหมอละบวนทุกอย่างผู้เป็นสร้างแต่งผ้าขวัญมีทั้งมวลเมียงหมากผ้าขวัญหลากบายสี งามแสนดีเจ็ดสันแถนพอปันพอบอนมาน้ำมีทั้งคำพันไทยเอามาใส่ผ้าขวัญบอละบวนขวัญทีงามเอาดีจังแง่งแม่นมีทั้งฝ่ายผูกแขนหอยระยาระยามาจากป่าเมียงพรมลงมาคมหน้าลงมาส้มนายวิทูลคุมสุวรรณบ่ได้ขาดบัดนี้ผงขาดทั้งหลายจะจักได้เชิญเอาขวัญเจ้าเข้ามาเต่าเข้ามาสู่ในชีมก็ว่าแม่นมือนี้ดอกวันนี้มามาเด้อ
มาเด้อคนเอ้ย
ว่ามาเด้อขวัญเอ้ยขวัญของเจ้าให้มาอยู่น้ำกันอย่าไปขบคนท่านอยู่ในป่าอย่าสุไปลงทาข้าน้ำหลากไรแห้งขวัญเจ้าอย่าได้ไปแฝงผ้าสั้นพันสั้นให้เจ้ามากอดบันน้ำกันในมันแจงจังเอาสองแขนจับกันในมันแน่นควรเจ้าแดนไปในป่าควรจะไปลงทาหาเหือควรจะไปทางเหนือและทางลมควรจะไปอยู่ภูมิเฟน้ำควรจะไปทางทางและทางโลงควรเจ้าลงทงไปหาปลาควรไปหน้าหาเขียดควรเจ้าไปเขียดใจไส้ควรเจ้าไปทางไหนบ่ได้เต่าควรเจ้าคอยเต่ามาสามือนี้ละวันนี้มามาเด้อขวัญเอ้ย เอิ้นเทหนึ่งให้เตรียมสิ่งเตรียมของจังว่าเอิ้นเทสองให้เจ้าเตรียมหอผาเอิ้นเทสามที่หายมาเต่าเข้ามาสู่ในคิมก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้มาอยู่ในคิมยาสุไดเหม็นสาบมาอยู่ในขาบยาสุไดเหม็นกุยจังมามาควันมามาหอดแล้วจะได้ดุงไปไกลก้อนเสาไปเจ้าจึงไปขี้ไฟครัวเจ้าจึงครัวมาหอดแล้วมันในเจ้ามันปั้นก้อนหินแรงแข็งให้เจ้าแข็งปานก้อนหินลาดเจ้าใหญ่เพียงต่อจะได้หักเจ้าใหญ่เพียงหลักจะได้โคนจะได้มนเมียนตองจะได้มองเมียนเข่าจะได้เสาเสียสีให้เจ้ามีอายุยืนเหมือนดังพระรัตสีนาลอดค่อยเจ้ายอดยิงกว่าทานทั้งหลายใช่ยตัวประวังขวนจะมาเบียงซ้ายใช่ยตัวประวังขวนจะมาเบียงขวาขวนว่าเจ้าเข้ามาหอมจาตุโรธรรมายาสาบทุกตนาผู้โบตัวขวนทุกตนทุกคนก่อพาเถิด สาธุ ก่อนเรื่องมองเดียว